พูดเลยนะครับคุณผู้ชมว่าท้าคนผิดจริงๆครับสำหรับเจนนี่รัชนกหรือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นนั่นเองนะครับก็จู่ๆเนี่ยแหม่กำลังแทงสนุกกันอยู่นะครับไปพูดกับยิวฉัตรมงคลบอกว่าลูกสุดท้ายเนี่ยรู้แล้วนะครับว่ามันเป็นลูกที่ต้องแทงลงหลุมเนี่ยยากมากๆเลยนะครับคุณผู้ชมเจนนี่เองเนี่ยก็ลั่นขึ้นมาบอกว่าอาถ้าแทงลูกเนี้ยลงหลุมปุ๊บเนี่ยนะครับคุณผู้ชมให้มีเมียน้อยได้สุดท้ายลูกสุดท้ายเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมยิวเองก็โอ้โหดูตั้งใจมากจริงๆนะครับก่อนที่จะปิดจบเกมนี้ไปได้แบบสวยๆแล้วเจนนี่เนี่ยพูดว่าอะไรหลังจากที่มีการให้คำมั่นสัญญาไว้แบบนี้อ่ะไปดูกันหน่อยครับคุณผู้ชม
อย่าอย่า อย่าให้ผมรู้เหลี่ยม
ทำไมไม่ลงอ่ะ
อันถ้าเบากว่านั้นนะ
นิดเดียว
อ๋อก็ขอดูลูกสนุกตอนยิง โอ้ยอันนี้ดี
เหลี่ยมซ้อมน้องหนู
ผ่านไปแล้วที่ไปเฉียวมงยาบุรีที่ โอ้ วัดโตแน่นอน
เหลี่ยมซ้อมเหลี่ยมซ้อม อ่อยไว้หน่อย เนื้อไว้มามันเด็ก
สีอะไรอ่ะนี่ต่อไป
น้ำตาล
เป็นมดเลย อยู่เก็บหมด
อย่าให้พี่เอาจริงน้องหนูอ่ะ
อ๋อเออโจ้ยนะ
แล้วป้าจิ
เขาว่าเนี่ยเลือดซี่ลูกแล้วโบสู้ โอ้ อาเยว
ลูกเอง
แต่กระดังปรุง
ก็เรียกว่าตกฟังเสียง ลูกเองเลยแล้ว โอ้ยเหลี่ยมพอดี ต้องปั่นด้วยกัน
ปัดตวงเรื่องอะไรตึก อู้
เม็ด
เอ๊ะเอาจริงไหม
เอา เพราะไปอะ
เป็นกี่โกงอ่ะ
เฮ้ยโต๊ะ
ว้าววันนี้ก็เรียกว้าว
หลุดสนาม
ว้าวก็จำวันนี้ได้เลย
โต๊ะไม่ได้มาตรฐาน
เขาว่าเห็นบีจิวไม่เอาจริงตั้งนานจังวะ อ้าวยืนลงแล้วเนาะ
เดี๋ยวเมียร้องไห้ เอาเลยไหมเอาเลยไหมลูกนี้
เอาเลยเอาเลยเอาโชว์มาถ้าหยงยิงลงแล้วมีเมียน้อยคนนึง เล่งออกอย่าหยุดอย่าไม่มีติดไปเรือนลูกเข้า
แต่งยังไงเนี่ย เอาลูกยากเลยนะ
กิน เอากินลูกนี้เลย
นุกไก่เล่นตับตกไก่ไปตึกไก่เลย
เฮ้ย
เขาล้อเล่น
นะ
เมื่อกี้เขาพูดล้อเล่น เขาพูดล้อเล่นไงใช่ไหม เขาพูดล้อเล่น
พยานอยู่ประมาณแปดแสนกว่าคนอ่ะ
เขาล้อเล่น
ทุกคนนะ <laughs> ใครอยากเป็นแม่น้อยบอก
เขาล้อเล่น
สเปคคือ
หยุดพูด
<laughs> แล้วลูกยากด้วยนะ <laughs> ลูกยากด้วยนะ หักคอเลยเมื่อกี้
ล้อเล่นนี่
น้อง
ล้อเล่นจริง